ขออัปเดตเรื่องลูกได้ไหม
อ่า อย่างเรื่องน้องเนี่ยค่ะพี่
ได้ครับตอนนี้
ไม่เจอกันนานเหรอ <laughs> จริงหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ ยัง
ให้พูดเองให้พูดเอง
ก็ ก็รอ ก็แล้วแต่เขาอะค่ะ เพราะตอนนี้เราก็
แล้วแต่เขาหรือแล้วแต่เขา
<chuckles> ว่าจะมาก็มา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะจริง ๆ ก็ปรึกษาคุณหมอตลอด ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติค่ะแล้วก็ตรวจร่างกายก็ยังโอเคทั้งคู่
ค่ะ
คุณหมอบอกว่ามีเองตามธรรมชาติได้ ซึ่งก็คุยกันแล้วว่า ก็อยากให้เป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ
ก็คือขอลองกันแบบธรรมชาติก่อนใช่ไหมคะมี
ใช่
ใช่
กำหนดไหมว่าแบบช่วงเมื่อไหร่อะไรยังไงถ้าไม่ได้แล้วแบบอาจจะใช้วิทยาศาสตร์หรืออะไรยังไง
คือ ต ณ ตอนแรกเลยค่ะ เรา เรา เราก็คิดเหมือนกันว่าอยากพึ่งวิทยาศาสตร์ แต่ด้วยความที่เราก็ปรึกษาคุณหมอแล้วว่ามันสามารถมีเองได้ ก็เลยคิดว่าเป็นธรรมชาติดีกว่า และถ้าจะมีก็มี ถ้าไม่มีก็อาจจะไม่เป็นไร อะไรเงี้ยค่ะ
ก็อยู่กันตายาย
เห็น เห็นพี่เจี๊ยบเคยบอกว่า ถ้าไม่มีพี่บอยก็โอเค
ใช่
ก็ ก็โอเคครับ คือผม เอ่อ ไม่ได้ไปแบบไปกดดันอะไรเขามาก คือถ้า ไม่งั้นมันจะเครียดอะครับ พอเครียดปุ๊บ มันกลายเป็นว่าต้องมีลูกให้ได้ ต้อง ต้องมีลูกให้ได้ พอไม่มีปุ๊บ ผิดหวังแล้วมันจะความเสียใจมันก็จะตามมาอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไร ถ้าไม่มีเราก็อยู่กันตายายสองคนไป
ตอนแรก
แต่แต่มีบำรุงอะไรอย่างนี้ขนาดไหนไหมคะ
โอ้โฮ ฝั่งคุณแม่เขาอะค่ะ ก็จะ
สายยาจีน
สายยาจีน
มีสูตร มีลูกชายหญิงเลือกเพศอะไรมาเต็มไปหมด เธอต้องกินอันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ บอก บอกทุกอย่างเลยครับ
แสดงว่าทางผู้ใหญ่เหมือนเขาอยากจะมีหลาน
ทางผู้ใหญ่เครียดกว่าเราอะค่ะ ทางผู้ใหญ่ทางฝั่งฝ่ายเครียด
เออ
ทางผู้ใหญ่ก็แบบอยากมีหลานแล้วมีเพราะว่า
ค่ะ
กดดัน
ทางบ้านผมไม่มีหลานเลยครับ
ค่ะ
แล้วทางนี้ก็น้องชายแซงไปแล้วสองคน แม่เขาก็บอกว่ามีให้แม่สักคนสิอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ช่วยเลี้ยง
ค่ะ แต่ที่พี่เจี๊ยบเคยผ่าตัดมันไม่มีไม่มีผลใช่ไหม
ตอนแรกก็คิดว่าเกี่ยว แต่คุณหมอบอกว่าก็ไม่เกี่ยว เพราะตรวจอย่างที่บอกอะค่ะ ก็ตรวจตลอดก็ยังโอเคอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็นคนบ้างาน เครียดเรื่องงาน
ค่ะ
นอนไม่เพียงพอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็มีส่วน ตอนนี้ก็พยายาม ถ้าเปิดได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้ว อย่างเงี้ย ก็จะได้ไปแบบพักผ่อนบ้าง
ค่ะ
เพราะอยู่บ้านก็ทำงานตลอด
แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่า คือเหมือนความ ความก้าวหน้าทางการแพทย์อะมันก็สามารถแบบทำให้คนมี มีลูกอายุมากขึ้นได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เคยเคยมี moment แบบถอดใจไหมครับแบบมันนานแล้ว พี่เจี๊ยบมีไหมครับเป็น
จริงๆจริง ๆก็ถือว่า ถ้า ถ้าเปรียบเทียบกับ เอ่อ ทางการแพทย์อะ คุณหมอเขาบอกยังได้อยู่ แต่ด้วยความที่ในวงการค่ะ เราเจอนักข่าวแบบเรื่อย ๆ เจอพี่ ๆ นักข่าวเรื่อย ๆ อาจจะถามกันจนคิดว่า เออ มันนานแล้ว แต่ แต่จริง ๆ แล้วคุณหมอบอก เฮ้ย ยัง ยังได้อยู่ มัน
เพราะมันมีเรื่องอื่นให้เราเครียดได้เยอะกว่านี้
อยู่ในเกณฑ์ที่ได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่ะก็รู้
โอเค
เรื่องบ้านล่ะครับตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็งูเข้าไปงูเข้าไปลอกคราบแล้ว
สะดุ้งเลย
ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าไปตั้งแต่มีนาเลยครับไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปก่อสร้างเพราะว่าในหมู่บ้านก็จะมีกฎของเขาเหมือนกันว่า
อืม
ถ้าจะเข้ามาผู้รับเหมาก่อสร้างต้องตรวจ เอ ที เค ทุกๆสามวันแล้วช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
เอ ที เค ราคาค่อนข้างสูง
อ่า
อ่าทีมผู้รับเหมาเองก็ไม่ค่อยไม่คุ้มค่ากับการการต้องมานั่งตรวจทุกๆครั้งก็เลยก็เลยคุยกันว่างั้นเราหยุดไว้ก่อน
ค่ะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะต้องรอนานจนถึงถึงขนาดนี้
อ่า แผนเราก็ชะงักไปเยอะเลยสิคะสำหรับบ้าน
ก็เลื่อนไปประมาณหกเดือนครับคือตอนแรกกับแพลนเอาไว้ว่า จะเข้าสิ้นปีนี้แหละสิ้นปีนี้แบบปีใหม่จะให้เขาได้อยู่บ้านใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ทัน
ไม่ทันครับ
<laughs> ต้องเลื่อนไป
ผมก็มีข้ออ้างกับเขาได้อีก
เออ
มันเหลืออีกเยอะไหมครับพี่บอย
จริงๆตอนนี้งานโครงสร้างหลักเสร็จหมดแล้วครับเหลือแค่ อ่าติดตั้ง เดินท่อไฟเดินสายไฟอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันเหลือแค่งานจุกๆจิกๆสิมันเป็นสิ่งที่เราต้องเลือกมากกว่าเช่นแบบอลูมิเนียมประตูหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกงานหนักๆงานปูนงานเหล็กอะไรไม่มี
แต่งูเข้าไปลอกคราบก็คือบ้านเลขที่ยังไม่มีใช่ไหม
ทุกคนถามหมด
ไม่มีจริงๆมีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวพอไม่ถูกเดี๋ยวบ้านผม
ร้านอาหารบ้างครับที่
อย่างร้านเราเอง
ที่กลับมาเปิดได้
ก็ตอนนี้ ค่อนข้างดีขึ้นครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ขายได้แต่ Delivery เนี่ย
อืม
เราก็เอารายได้จาก Delivery เนี่ย ไปจ่ายพนักงานเราซะหมดเลยไม่ต้องพูดถึงแบบ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกำไรนะครับเอาแค่ให้ไม่ขาดทุนแล้วก็มีเงินจ่าย
ค่ะ
น้องๆให้เขาได้ได้อยู่ได้ก่อนอะไรเงี้ย
อย่างเงินเดือนพนักงานเรามีปรับลดลงไหมครับ
ไม่ปรับเลยครับให้เขาเท่าเดิมเพราะว่าเราก็ คุยกับพนักงานว่าที่พวกเราจะไม่ไม่ลดเงินเดือนของพวกเขาแต่ว่า ขอให้เขามาช่วยกัน
แพ็คของ
ช่วยกันแพ็คของทำบุญนะช่วยกันช่วยชุมชนนะอะไรเงี้ยพวกเขาก็น่ารักเขาก็แบบขอบคุณมากที่ที่แบบไม่ไม่ไม่ลดเงินเดือนพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เปิดมาได้กี่อาทิตย์แล้วครับ
เปิดได้เดือนกว่าๆครับประมาณเดือนกว่าๆ
เป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยดีขึ้นเยอะมาก สูดหายใจได้เต็มปอดมาก
ก็ถือว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรการตอบรับของลูกค้าก็ดีลูกค้าประจำก็ดีใจที่ได้กลับมานั่งทานที่ร้านได้ส่วนที่ร้านก็ทำตามนโยบายทุกอย่างค่ะนั่งห่างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็พยายามทำ
ลูกค้าก็ให้ความร่วมมือ
ความร่วมมือครับแล้วก็เอาจริงๆผมว่ามันเป็น
ใช่
automatic เลยครับอัตโนมัติเขาก็จะระวังตัวของเขาเองด้วย
ใช่
สมมติว่าแบบโต๊ะนี้มีคนนั่งเขาก็จะเขยิบไปนั่งให้ห่างขึ้นหน่อยเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็มีมาตรการการการตรวจพนักงานของเราอยู่ทุกๆสามวันอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมี เอ ที เค ทุกๆสามวันแล้วก็มีวัดอุณหภูมิมีแอลกอฮอล์ทุกจุดก็มีฆ่าเชื้อที่ร้านด้วย
ฆ่าเชื้อที่ร้าน ค่ะ
อย่างเรื่องยอดขายนะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็เพียงพอที่จะจ่ายพนักงานมากขึ้นครับก็ก็ดีครับยังพอเหลือ
ยังพอบ้างแต่เจี๊ยบว่าทุกร้านก็เหมือนเหมือนกันค่ะตอนนี้มันเหมือนเป็น
เก็บบ้างเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรแชร์กันไปอะค่ะ
ใช่ใช่
อย่างอย่างโซนของเราค่ะ เราก็ยังคุยกันว่าเราก็จะไม่จัดโปรโมชั่นกันแรงเนาะเดี๋ยวจะแย่งลูกค้ากันเอง
อ่า
อยากให้ทุกๆคนอยู่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ